ยังพอได้อยู่ หมดฤดูกาลแล้ว เหลืองๆเนี่ยออกเลย หมดฤดูกาลแล้วจ้า นี่จ้า หายากแล้วจ้าเห็ด <coughs> ยุง ยุงกัดจะเจ็บเจ็บ ปาดแรงแท้ ไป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  เอาไปรวมกันก่อน ดูดิดอกนี้เผื่อได้ เอาไปด้วย นี่จ้ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดอกแบบนี้มันไม่ได้ค่อยได้เห็นแล้วนะจ๊ะ แต่ดอกนี้เอายากจังเลย <laughs> กระโดดไปเลย กล้อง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 มานี่ นี่ นี่ดอกนี้ใช้ได้อยู่จ้ะ นี่ พึ่งพากระดาษใครทิ้งกระดาษไว้ <laughs> อาทิตย์หน้าฝนลงรับรองไม่เหลือแล้วจ้า อาจจะได้อยู่ได้บ้างแต่ได้ไม่เยอะ เราก็ลุยต้นสนน่าดูเลย เก็บไปตัดไป ตัดมากตัดน้อย เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำจ้าเวลาเราล้างน้ำเราก็ขูดอย่างเงี้ยจ้ะ มันมีเวลาปานนี้ดอง โอ้ยนี่ดอง เราบอกเพื่อนๆว่า มันก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะจ๊ะ แต่อันนี้ใช้ได้ไหมมาดูดิเป็นหมูเลย ดอกนี้ดีไหม ใหญ่มากเลยนะ นี่ <laughs> เธอใหญ่เหลือเกิน ช้า หวังว่าจะดี นี่จ้ะ เห็ดสวีวายแล้ว เริ่มวายแล้วจ้า ที่เราเก็บถี่ๆเพราะว่าเรารู้ว่าเขาจะวายจ้ะ ถ้าเราอาทิตย์หนึ่งมาวันหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้เห็ดนะจ๊ะ เพราะเห็ดเขาไปไวเลย แถวนี้เนี่ยในอดีตที่เพื่อนเราเห็นเห็ดเราว่าเห็ดผึ้งแหละ โอ้ยทำไมเอายากจังเลยห่วงตัวจังเลย อาน่ะ แบบสดชื่นมากเลยจ้ะ กำลังกินเลยดอกนี้ จะได้ของจริงนะนี่ นี่ นี่เสียดายของ นี่เคยดอก เสียดายเจอเสียดายนี่สามดอกเลยเห็นปะ เพื่อนๆ โอ้แต่ละดอก แต่เอาแค่สี่ดอกนี่เอาสี่ดอกจ้ะ อะไรไม่รู้แหละ นี่เพื่อนๆมีอีกหลายดอกเลยเอาสามดอกอุ้ยมีหลายดอกอ่ะ มาจ้ะทุกคน เอาละจ้ะอวบขนาดนี้ ไม่เอาได้ยังไง นี่ก็น่าจะใช่ไหมนี่ อวบเกิน เห็ดหัวน้ำตาล เห็ดผึ้งหัวน้ำตาล นี่เดี๋ยวดู เขาจะเกิดใต้ใต้ต้น ก็เรียกผึ้งหัวน้ำตาลไหมคะ ก็มันสีน้ำตาลนะ เพื่อนดู เห็ดผึ้งแบบนี้ก็อร่อยจ้ะอีกดอก นี่อีกดอกข้างถนนจริงๆจ้ะ เลย จ้ะ นี่จ้ะเห็ดผึ้ง น้ำตาล นี่ลูกจ้ะทุกคนดูดิ เห็ดผึ้งหัวน้ำตาลนะเพื่อนนี่ เขาจะเรียกเห็ดผึ้งอะไรเราก็ไม่รู้นะ แต่เห็ดผึ้งนี้มีปีนี้ออกเยอะมากเลยจ้ะ ทุกปีไม่ค่อยออกนะ นี่อีกดอกเอาไปด้วย ดีด้วยนะ นี่จ้ะเห็ดผึ้งหัวน้ำตาลจ้ะ อวบกรุบกรอบเลยจ้า